จากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับขยับไปดูเรื่องอื่นๆกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องสำหรับการใช้รถใช้ถนนแน่นอนว่าเรื่องของความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกหรือว่า safety first นี่นะครับคุณผู้ชมเวลาที่เรานั่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเก๋งนะครับหรือว่ารถประเภทต่างๆนะครับแน่นอนว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
อ่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เฉพาะนะครับในส่วนของคนขับเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเห็นว่าเดือนหน้าก็คือประมาณวันที่ 5 กันยายนนี่นะครับทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยนะครับว่าจะมีการประกาศพระราชบัญญัติฉบับใหม่ด้วยนะครับซึ่งคนนั่งรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเลยนะครับไม่เฉพาะคนขับหรือว่าคนนั่งเบาะหน้าเท่านั้นโดยช่วงแรกก็จะเป็นการเน้นตักเตือนเพื่อทราบนะครับยังไม่จับจริง
อืม อืม
โดยชี้นะครับว่าคาร์ซีทสำหรับเด็กเนี่ยยังไม่ชัดเจนอยู่ระหว่างการร่างกฎหมายจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.พลตำรวจตรีจิรสันต์ แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยกรณีราชกิจจานุเบกษาประกาศพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 ที่มีผลบังคับใช้วันที่ 5 กันยายน 2565 ก็คือเดือนหน้านะครับคุณผู้ชมเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยว่า
อืม
จากเดิมกฎหมายฉบับนี้บังคับเฉพาะรถยนต์ 7 ที่นั่งที่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารแถวหน้าที่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแต่ฉบับใหม่ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายนนี้บังคับให้ผู้โดยสารทั้งแถวตอนหน้านั่นก็คือผู้ขับขี่นะครับแล้วก็แถวตอนหลังหรือว่าผู้โดยสารทุกที่นั่งต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับสำหรับเรื่องคาร์ซีทหรือว่าที่นั่งสำหรับเด็กนั้นประกอบไปด้วย 3 ประเด็นหลักก็คือเป็นที่นั่งสำหรับเด็กและที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กรวมไปถึงที่นั่งเพื่อความไม่ให้เกิดอันตรายสำหรับเด็กนั่นเองครับ ซึ่งรายละเอียดของรูปแบบของลักษณะแต่ละประเภทนั้นต้องรอทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้กำหนดรายละเอียดทั้งหมดก่อนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปปฏิบัติตามทั้งนี้ต้องให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกประกาศซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการยกร่างกฎหมายถ้าทันภายในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับแต่ยืดหยุ่นได้ภายใน 90 วันหรือว่าประมาณ 3 เดือนนี่นะครับแล้วก็จะมีการประกาศบังคับใช้ได้ทันทียกเว้นแต่รถที่จดทะเบียนก่อนวันที่ 1 มกราคม 2531 ที่ไม่สามารถติดเข็มขัดนิรภัยได้ ส่วนความเข้มงวดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังคงว่ากล่าวตักเตือนในช่วงแรกนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ไม่เน้นจับกลุ่มแต่อยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เป็นรายๆไปนั่นเองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ ก็น่าจะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เตรียมความพร้อมให้คุ้นชินนะครับ
อา ค่ะ
ไม่ว่าจะนั่งเบาะไหนเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ
อาถูกต้อง อืม
ก็ควรที่จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดจากความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนนั่นแหละที่ใช้รถใช้ถนนอยู่แล้วเป็นประจำนะคะซึ่งตอนนี้นะต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะนั่งเบาะหลังหรือเบาะหน้าคุณต้องคาดเข็มขัดทั้งหมดทุกคนทุกที่นั่งเลยนะคะคือปกติแล้วสมัยก่อนนะคุณผู้ชมจะทราบดีว่าคนขับเนี่ยต้องคาดเข็มขัดอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็คนนั่งข้างๆก็ต้องคาดด้วยแต่ว่าปัจจุบันนี้ทุกที่นั่งเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับ อืม
วิธีการเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายสำหรับเด็ก เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อาจจะเลือกได้3ประเด็นนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะต้องออกประกาศมาก่อนว่า ในแต่ละเรื่องมีรายละเอียดเป็นอย่างไร เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปปฏิบัตินะครับถ้าประกาศกำหนดอันนี้เนี่ยออกมาใช้ทัน ก็ดำเนินการยกร่างอยู่ ถ้าทันวันที่5กันยายนก็มีผลดำเนินการตาม ในวันที่5กันยายนเลย แต่ถ้าไม่ทันตรงนั้นเนี่ยก็ ในส่วนของกฎหมายก็ยังมีระยะเวลาอีก90วัน ไปถึงเดือนธันวาคมนะครับในการที่จะเร่งรัดในการออกประกาศ กำหนดอันนั้นออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทัน5กันยาในส่วนของคาร์ซีทนั้นก็ยังไม่ได้บังคับใช้ครับ บังคับใช้เลยครับวันที่5กันยาใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชน ยังสงสัยอยู่ว่ากรณีที่เป็นรถเก่านั้นเนี่ยก็ไม่มี เข็มขัดนิรภัยก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของการประกาศของกรมการขนส่ง เราก็จะเห็นว่ารถยนต์เอาศึกษาง่ายๆคือรถเนี่ย ถ้า ตั้งแต่วันที่1มกราคม 2531 เป็นต้นมา อันเนี้ย ทางกรมการขนส่งได้ประกาศให้ไปติดตั้งแล้ว แต่รถที่จดทะเบียนก่อน1มกราคม31ตรงนั้นเนี่ยไม่บังคับใช้นั่นก็คือเป็นรถเก่าไม่มีก็ไม่ผิดนะฮะ ประการต่อมาครับก็ในส่วนของรถปิกอัพนี่ก็ปี37ฮะ 1 มกราคม 37 นะ ถ้าก่อนปี 37 อันนี้ก็ไม่ผิดแต่หลังปี 37 นั้นต้องบังคับใช้ต้องมีเข็มขัดนิรภัย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะมีประชาชนยังสงสัยอยู่ว่ารถเก่าไม่มีก็ไปดูเลยนะ ซึ่งตำรวจเวลาเราตรวจจับก็จะดูว่าท่านจดทะเบียน ปีไหนปีไหนก่อนหรือหลังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้บัญชาการแม้แต่ในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ตาม กรณีที่อาจจะมีผลบังคับใช้ในเบื้องต้นนั้นเนี่ยนโยบายในเรื่องของการตรวจจับเราก็จะเน้นในเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนอะไรก่อนเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์อย่างให้กว้างขวาง ให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นได้รับทราบ แล้วก็หลังจากนั้นกำหนดระยะเวลาหนึ่งก็ถึงจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ
ผมว่าอันนี้ก็ขอเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะครับเท่าที่ท่านรองผู้บัญชาการชี้แจงมาผมว่าค่อนข้างชัดเจนรถเก่าเนี่ยก็กฎหมายยังไม่บังคับใช้ถ้าท่านมีรถใหม่อยู่แล้วท่านก็คาดนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนี่ก็ไม่ได้มุ่งประเด็นอะไรหรอกครับอยากให้ท่านปลอดภัยก็ถึงใช้นโยบายว่าถ้าเราจะว่ากล่าวตักเตือนก่อนหรือ สอบถามความเห็นว่าเขาไม่คาดเพราะอะไร เพราะเขาไม่กลัวตายหรือว่ายังไงครับก็คืออย่างนี้ครับเอาชัดๆอย่างนี้ครับนะครับผมว่าน่าจะครอบคลุมประเด็น
ใช่ครับประเด็นนั้นมันจะมีประกาศในเรื่องข้อกำหนดออกมาก็จะมีการกำหนดรายละเอียดส่วนหนึ่งรถ